สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียบคานนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำสัปดาห์ที่ เก้า ครับ และวิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้ครับ เริ่มจากสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ เก้า นะครับ เริ่มที่คู่แรกครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อสามนะครับ เกมนี้ทีมเยือนฟอเรสต์ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สิบหก ครับ จากลูกซัดนอกกรอบสุดสวยของไรอันเยสนะครับผม แต่นาทีที่ ยี่สิบสาม ครับ เลสเตอร์ซิตี้ก็มาตามตีเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ จากกัปตันทีมเจมี่วาร์ดี้ครับผม และจบไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับในครึ่งแรก เริ่มมาครึ่งหลังครับ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด คริสวูดนะครับยิงประตูให้ฟอเรสต์ขึ้นนำได้สำเร็จครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และนาทีที่ หกสิบ ครับ ฟอเรสต์ก็ได้ลูกที่สามนะครับจากคริสวูดคนเดิมนะครับ และจบเกมไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์สามารถบุกมาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึงในบ้านนะครับ มาวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันครับผม เริ่มที่คู่ของแอสตันวิลล่าเสมอกับบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้วิลล่ามาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายเกมครับนาทีที่ เจ็ดสิบหก จากบาสลีย์นะครับ ทิ้งตัววอลเล่จ่อๆหน้าประตูไม่เหลือนะครับ เกมทำท่าจะจบด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับ แต่สุดท้ายบอร์นมัธมาได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบหก นะครับ จากจังหวะฟรีคิกเปิดเข้าขัวของเอวานิสตันนะครับมงผ่านมือของมาร์ติเนสไปนะครับ และจบไปด้วยสกอร์ผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อที่คู่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์สุดมัน สี่ ประตูต่อสามนะครับ เกมนี้ทีมเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบแปด ครับจากซามูเอลสโมคิดนะครับและได้ประตูที่ สอง ต่อเนื่องในนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากจอร์จเฮิร์ตนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาได้ประตูตีตื้นนะครับหนึ่งประตูต่อสองจากโยอาเน่วิสตานะครับนาทีที่ สี่สิบสี่ และก่อนหมดครึ่งแรกนะครับช่วงทดนาทีที่ สี่สิบหก นะครับฮาริสันคลาร์นะครับผู้เล่นจากอิปสวิชทาวน์ก็ทำเข้าประตูตัวเองครับทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยผลเสมอ สอง ประตูต่อสองนะครับ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับเบรนท์ฟอร์ดนำสามประตูต่อสองนะครับจากจุดโทษของไบรอันเอมเบอร์โมนะครับเกมเหมือนจะจบด้วยสกอร์นี้ครับแต่นาทีที่ แปดสิบหก ครับอิปสวิชทาวน์ก็ตีเสมอ สาม ประตูต่อสามได้สำเร็จครับและเกือบจะเป็นดราม่านะครับแต่นาทีที่ แปดสิบหก ครับอิปสวิชทาวน์นะครับก็ตีเสมอ สาม ประตูต่อสามนะครับจากเลียมดีแลบนะครับแต่ก่อนหมดเวลาช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบหก ครับมีดราม่าซ้อนดราม่านะครับผมเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ได้ประตูชัย สี่ ประตูต่อสามครับจากไบรอันเอมเบอร์โมคนเดิมนะครับและจบเกมด้วยเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์สุดมันครับ สี่ ประตูต่อสามนะคู่ต่อมาครับไบรตันเปิดบ้านเสมอวูล์ฟแฮมป์ตันไป สอง ประตูต่อสองนะครับเกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรกนะครับนาทีที่ สี่สิบห้า จากเดนนี่เวลเบกนะครับมาถึงครึ่งหลังนะครับช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านก็มาบวกประตูเพิ่มได้อีก หนึ่ง ประตูนะครับจากอีวานเฟอร์กูสันครับนาทีที่ แปดสิบห้า เกมเหมือนจะจบนะครับแต่ทีมเยือนมาตีไข่แตกในนาทีที่ แปดสิบแปด ครับจากรายันอิตโนรินะครับผมเกมเหมือนจะจบที่สกอร์นี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับไม่จบนะครับกลายเป็นดราม่าอีกหนึ่งคู่ครับมาธิวุฒิกุลชาครับทำประตูตีเสมอให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันสำเร็จครับนาทีที่ เก้าสิ สิบสาม และจบเกมไปด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ต่อมาคู่ของแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ไม่ถูกใจนักลงทุนอย่างแรงเลยนะ เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับมาได้ประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ห้าครับจากการ take ตัวขึ้นโหม่งของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจากนั้นก็พยายามบุกเซาท์แฮมป์ตันอย่างหนักนะครับตลอดเกมเลยครับแต่เพื่อจะเอาประตูเพิ่มเอาใจนักลงทุนนะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะเจาะแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับทำให้จบเกมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่สุดท้ายของวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้มาได้ประตูกันในช่วงครึ่งหลังครับโดยทีมเยือนฟูลแลมทำประตูขึ้นนำจากอเล็กอีโวบี้นะครับในนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะครับส่วนเจ้าบ้านเอเวอร์ตันมาได้ช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบสี่ จากเบโต้นะครับและจบกันด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับต่อที่คู่แรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนในนาทีที่ สิบแปด ครับจากนิโคลัสแจ็กสันนะครับและในนาทีที่ สามสิบสอง ครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับก็ยิงประตูตีเสมอให้กับนิวคาสเซิลไปได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยผลเสมอนะครับแต่เริ่มครึ่งหลังมาเพียงได้สองนาทีเท่านั้นครับโคพาเมอร์ครับผมคนดีคนเดิมของเชลซีนะครับผมก็ซัดประตูชัยให้กับเชลซีเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับและจบไปด้วยสกอร์นี้นั่นเองนะมาต่อกันที่คู่ที่สองของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแบบช็อกคนดูนะครับโดยพาเลซมาได้ประตูชัยในนาทีที่ สามสิบเอ็ด นะครับถึงแม้นะครับว่าการครองบอลในช่วงที่เหลือนะครับหลังจากที่คริสตัลพาเลซนำได้แล้วเนี่ยจะเป็นของทางฝั่งสเปอร์นะครับที่ครองบอลมากกว่าบุกมากกว่าครับแต่สุดท้ายขาดความคมนะครับและจบไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่สามเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้มีดราม่าหนักๆช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ มาดูที่ประตูแรกครับเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะก่อนในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับคาเซมิโร่จะโขกตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด ครับเวสต์แฮมได้จุดโทษครับหลังเช็ค วี อาร์ แต่ก็เป็นประเด็นอีกนะครับเพราะก่อนจะถึงจังหวะฟาวล์นะครับผู้เล่นของเวสต์แฮมเนี่ยมือไปโดนบอลอย่างชัดเจนนะครับภาพช้าตัดเข้ามาเห็นก็เห็นว่าโดนบอลชัดๆนะครับจนเป็นประเด็นกันในสนามเลยครับก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วผู้ตัดสินก็ตัดสินให้ฝั่งเวสต์แฮมนะครับได้ยิงจุดโทษเหมือนเดิมครับและเป็นจาร์ลอดโบเว่นนะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือนะครับจบเกมเป็นเวสต์แฮมนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายส่งท้ายความมันครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่นี้เสมอกันสองประตูต่อสองแบบสุดมันนะครับคู่นี้ใครเล่นสูงแลกสูงเต็มบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ โดยประตูแรกคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่แปดครับจากบูคาโยซาก้าและนาทีที่สิบแปดครับลิเวอร์พูลก็มาตีเสมอได้ครับจากการขึ้นมาโขกเต็มหัวของเวอร์จิลฟานไดนะครับและก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับนาทีที่ สี่สิบสาม อาร์เซนอลก็ขึ้นนำอีกครั้งครับจากมิเกลเมริโน่นะครับครึ่งหลังท้ายเกมนะครับนาทีที่ แปดสิบเอ็ด โมฮัมเหม็ดซาร่าครับก็ทำประตูตีเสมอนะครับให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จนะครับจบเกม เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับส่งผลให้ตอนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนมือมาเป็นแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่อันดับที่สองและทั้งหมดนี้นะครับคือสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่เก้านะครับและตารางคะแนนสัปดาห์ที่เก้าก่อนเข้าสู่วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับท่านผู้ชมที่เป็นนักลงทุนสายบอลครับสนใจอยากเข้ากลุ่มบอลหรือหาช่องทางหากินอื่นๆนะครับก็เข้าแอปตัว L สีเขียวครับแล้วแอดมาที่ แอท เอฟ ซี สามสี่ห้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะและสำหรับพี่ที่เข้าไปสมัครสมาชิกวันนี้นะครับลุ้นรับเสื้อบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟรีทันทีเลยนะครับรวมถึงโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับใครสนใจก็แอดไปได้ครับที่ แอท เอฟ ซี สามสี่ห้า นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกายาลีเปิดบ้านพบโบโลญญาแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ห้านัดหลังสุดที่เจอกันครับกายาลีชนะไปทั้งหมดสองครั้งครับโบโลญญาชนะไปสามครั้งครับผมคู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสี่นะครับครั้งนั้นเป็นกายาลีนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูที่ผลงานในลีกของเจ้าบ้านนะครับกายาลีแข่งไปแล้วเก้านัดครับชนะสองเสมอสามแพ้สี่ครับยิงไปแปดประตูเสียไปสิบห้าประตูมีเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบสี่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีส่วนทางด้านทีมเยือนครับโบโลญญาแข่งไปแล้วแปดนัดครับชนะหนึ่งเสมอหกแพ้หนึ่งครับยิงไปเก้าประตูเสียไปสิบเอ็ดประตูมีเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบสองราคาคู่นี้เป็นราคาเสมอนะครับแต่แนะนำให้ไปทางกายาลีนะครับเล่นในบ้านน่าจะเบียดเบียดเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคู่ที่สองกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเลเช่เปิดบ้านพบเวโรนาแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ห้านัดหลังสุดที่เจอกันครับเลเช่เจ้าบ้านไม่สามารถเอาชนะเวโรนาได้เลยนะครับทำได้ดีสุดคือเสมอกันหนึ่งครั้งเท่านั้นครับนอกนั้นอีกสี่ครั้งเวโรนาชนะรวดทั้งหมดเลยนะมาดูที่ผลงานในลีกของเจ้าบ้านนะครับเลเช่แข่งไปแล้วเก้านัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หกครับยิงไปสามประตูเสียไปสิบเก้าประตูมีห้าคะแนนอยู่อันดับที่ยี่สิบจมบ๊วยตารางของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเวโรนานะครับแข่งไปแล้วเก้านัดนะครับชนะสามครับแพ้หกยิงไปสิบสามประตูเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบห้าราคาเป็นเลเช่นะครับเจ้าบ้านต่ออยู่ที่เสมอครบครึ่งคู่นี้นะครับแนะนำลองเวโรนานะครับน่าจะคว้าชัยได้ไม่ยากนะครับคู่ที่สามครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเอซีมิลานเปิดบ้านพบนาโปลีแข่งขันเวลาตีสองสี่สิบห้า ห้านัดหลังสุดที่เจอกันครับเอซีมิลานชนะไปสามครั้งครับนาโปลีไม่เคยชนะเอซีมิลานได้เลยครับในห้านัดหลังสุดดีสุดของนาโปลีคือเสมอกันสองครั้งเท่านั้นเองนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ครับครั้งนั้นเอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูที่ผลงานในลีกของเจ้าบ้านเอซีมิลานครับแข่งไปแล้วแปดนัดครับชนะสี่เสมอสองแพ้สองครับยิงไปสิบหกประตูเสียไปเก้าประตูมีสิบสี่คะแนนครับอยู่อันดับที่แปดของกัลโชเซเรียอาอิตาลีส่วนทางด้านทีมเยือนครับนาโปลีแข่งไปแล้วเก้านัดครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงไปสิบหกประตูเสียไปห้าประตูครับมียี่สิบสองคะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งราคาเป็นเอซีมิลานต่อเสมอครบครึ่งครับและอาจลงมาเหลือราคาเสมอครับมาแบบนี้แนะนำใส่นาโปลีไปเต็มหน่วยเลยนะครับคิดว่าน่าจะมีดีพอบุกไปเอาชนะได้ไม่ยากนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษและวิเคราะห์บอลวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ